ลืมตาสิยโสธรา ข้ามาพบเจ้าในที่ที่เดียวกัน กับตอนที่จากเจ้าไป ข้าทำตามสัญญาที่ให้ไว้แล้วนะ
ข้าทนเห็นยโสธราเจ็บปวดต่อไปไม่ได้ ไม่เคยเห็นใครไม่เห็นแก่ตัว และกล้าหาญได้เช่นนางมาก่อน ตอนที่นางรู้ว่า เจ้าน่ะนอนกับพื้นธรรมดา นางก็เริ่มนอนกับพื้นด้วย นางละทิ้ง เพชรพลอย และอาภรณ์ราคาแพง แถมยังสวมแค่ผ้าคลุม ตอนที่นางรู้ว่าเจ้ากินแค่มื้อเดียว นางก็เริ่มกินมื้อเดียวด้วย มันง่ายสำหรับเจ้าลูกเอ้ย เพราะว่าในป่าน่ะมันไม่มีใครที่จะมารบกวนสมาธิเจ้า แต่ยโสธราน่ะทำทั้งที่ ยังอยู่ในโลกนี้ ในความมั่งมี และสะดวกสบาย แต่นางต้องทนคำพูดเสียดสี แต่นางก็ยึดมั่นในศรัทธา
ยโสธรา
ท่านเคยเรียกเขาว่าโคบา เรียกเขาว่ายโสธราฟังช่างดูห่างเหิน7 ปีมานี่ ข้าใช้เวลา ทุกวินาทีของข้า รอคอยท่าน เชื่อว่าท่านจะกลับมา
ไม่ใช่7 ปียโสธรา แต่เป็นชั่วชีวิต ชั่วชีวิต ข้าถึงปราศจากความโลภหลง
ข้าไม่เคยสงสัยในข้อนี้เลย ท่านมีคุณสมบัติครบถ้วนครบถ้วนอย่างที่พระพึงมี มาเถอะ มีคำถามเดียวที่ข้ายังข้องใจ ข้าจะถามท่านได้หรือไม่
ข้าจะตอบคำถามของเจ้าทุกข้อ
งั้น ช่วยบอกข้าที ที่ท่านทำลงไป ที่ท่านทนทุกข์อยู่ในป่า ที่ท่านทรมานสังขารนั้น ช่วยบอกข้าที เป็นไปได้ไหม ที่ท่านจะละทิ้ง ความโลภหลงทั้งที่อยู่ที่นี่ ข้าจะไม่เป็นอุปสรรคต่อท่านหรอก
ยโสธรา ผู้หญิงนั้นสามารถไถ่บาปได้ แม้ยังมีพันธะ แต่เจ้าต้องรู้ ความลับในใจของชายและหญิงด้วยนะ เจ้ารู้ไหมฝนจะไม่ตกจนกว่า น้ำจะระเหยเพราะความร้อนของแสงอาทิตย์ ข้าต้องละตัวเองจากทางโลก ข้าต้องเผชิญความทุกข์ยาก ข้าจะต้องดับเสียงที่อยู่ในกายของข้า และข้าต้องสู้กับสิ่งเหล่านี้ ด้วยสัมมาสติเพียงลำพัง การเอาชนะมัน คือปัญหาสำคัญในชีวิตข้า และหลังจากเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้ ข้าถึงจะขจัดความโลภหลงได้ ความรู้อันสูงสุด ไม่ใช่ของข้าคนเดียวแล้ว มันเป็นของทุกคนด้วย
สิทธัตถะ ท่านไม่ใช่ของข้าและของราหุลแล้วเหรอ
ยโสธรา ถ้าข้ายอมให้ความเศร้าของเจ้าสองแม่ลูก แล้วคนอีกไม่รู้เท่าไหร่ในโลกนี้ที่ทนทุกข์เล่า โลกใบนี้เป็นของข้าแล้ว เจ้ามีหัวใจที่ยิ่งใหญ่นะ อย่าทำตัวให้ด่างพร้อยเลยยโสธรา พระเจ้าเมตตาให้เรารู้จักกันมาตั้งแต่เล็ก ในชาตินี้ข้าสามารถที่จะ ละความโลภความหลงได้ เพราะความอดทนและอดกลั้นของเจ้า ข้าเป็นหนี้เจ้าใหญ่หลวงยิ่งนัก
बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, बुद्धं शरणं गच्छामि।